ตราแม่ครัว แจกจริง ผู้โชคดีรวยเงินล้านทุกๆหนึ่งปี คว้ารางวัลทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาท โดยงานนี้คุณอัศวิน กาญจนวิสิษฐผล ที่ปรึกษาประธานกรรมการและผู้จัดการโรงงานบริษัทจิ้วฮวดจำกัด และบริษัทตราแม่ครัวจำกัด ให้เกียรติมอบทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาทให้กับผู้โชคดี คุณธัญรัตน์โปรเทียน ที่ได้ส่งชิ้นส่วนฉลากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองเข้ามาร่วมชิงโชค เพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับผู้บริโภค ที่ไว้วางใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง และไม่เพียงแค่มอบรางวัลทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาทเท่านั้น ยังมีการจับรางวัลลุ้น หนึ่งหมื่น บาททุกๆสัปดาห์อีกด้วย
ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเราเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้ว เราไปถามเคล็ดลับตามร้านค้าที่เราชอบทานนะคะ แม่ครัวคนไหนทำอะไรอร่อย ร้านไหนอร่อย เราก็ไปดูเขาว่าเขาสังเกตเขาว่าเขาใช้ฉลากทองในการทอดผักให้เราทาน ใช้ซอสหอยนางรมเหยาะอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ดูเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราไปซื้อตามห้างเนี่ยที่มีหลากหลายมาตรฐานเนี่ยเรารู้เลยว่ามาตรฐานที่ดีและอร่อยกับเราก็คือต้องฉลากทองค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวค่ะ ก็จะอร่อยแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจในการทำกับข้าวทุกครั้งค่ะ ความดีใจของเงินหนึ่งล้านบาทมันมากจริงๆค่ะ เราเป็นลูกค้าประจำแล้วเราก็ติดตามมาตลอดรายการนี้ เรารู้สึกว่ายิ่งกินเราก็ต้องยิ่งส่ง เราต้องยิ่งได้ลุ้นกับเขาทุกๆ ครั้งค่ะ อร่อยจริงๆค่ะรับประกันได้ อยากให้ทุกคนส่งด้วยนะคะ มาลุ้นกันค่ะ แจกจริง หนึ่งหมื่น บาทและ หนึ่งล้านบาทค่ะ
ใครที่อยากเป็นผู้โชคดี สามารถเขียนชื่อที่อยู่ใต้ฝาฉลากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองชนิดใดก็ได้ ส่งเข้ามาได้ที่รายการชุมทางดาวทอง ตู้ปนสามสิบห้าปนส หลักสี่กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์
ก็รู้สึกยินดีกับคุณครูมากเลยนะครับแล้วก็ พอคุณครูเขาเล่าเรื่องให้ฟังก็รู้สึกว่าขนลุกเลยครับเราไม่ได้เป็นคนได้รับรางวัลเอง แต่เราเป็นคนแจกเรายังรู้สึกว่าเออยินดีกับเขาที่เขาได้ครับอยากจะให้ลูกค้าผู้สนับสนุนของเรานะครับ ก็ ส่งฝานะครับแล้วก็ส่งฉลากนะครับ มาร่วมลุ้นรางวัลกับเรานะครับเรามีแจกทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ปีละหนึ่งล้านบาทนะครับ เราแจกจริงครับส่งกันมาเยอะๆนะครับ ผู้โชคดีอาจเป็นคุณ
เห็นแบบนี้แล้ว รางวัลเงินล้านอยู่ใกล้แค่เอื้อม เพียงคุณส่งฉลากฝาผลิตภัณฑ์เข้ามาร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีกันเยอะๆนะคะ เศรษฐีใหม่ รวยเงินล้านอาจเป็นคุณ